ลักกี้สุกี้สาขาใหม่ซีสุขาภิบาลห้า
บิ๊ก นอนว่างๆพาเสิร์ฟเนื้อออส
กิน
กุ้งกุ้งกามกามหมึกกระดองทุกสาขาพิเศษซุปขาไก่เสิร์ฟถึง
แก้ว พิ
สามสิบเอ็ด มีนาคม หกแปด มีบริการทั้งหมด
แปด
ห้า ซุปและเสิร์ฟฟรีเนื้อออสพรีเมียมทานได้ไม่อั้นถึง
ซุป
สอง มีนาคม หกแปดน้ำจิ้มมี
แปด
สาม สูตรเหมือนเดิม และยังมี สาม คอมโบซีฟู้ดกุ้งแก้วกุ้งก้ามกรามตามมาด้วยหมึกกระดองผู้ใหญ่เพิ่ม
ฟูด ตาม ผู้ใหญ่
สามสิบเก้า ต่อท่านเด็กๆเพิ่มเพียงท่านละ
เด็ก
สิบเก้า ถึงสอง
เก้า
มีนาคม หกแปด เช่นกันใครเน้นกุ้งแก้วโดยเฉพาะผู้ใหญ่เพิ่ม
หรือ เพาะ
สิบเก้า บาทต่อท่านเด็กๆเพิ่มเพียง
เด็ก
เก้า บาททานได้ไม่อั้นทุกสาขาเลยเขาจัดโปรฉลองสาขาใหม่สาขาที่
ทาน ขอ เป็น
สิบหก แล้วนะทอดมี
ของ
หก อย่างเหมือนเดิมกันทานได้ไม่อั้นท้าให้ลองเมนูใหม่ต้อนรับซัมเมอร์แช่บ๊วยสมูทตี้เครื่องดื่มมีให้เลือกหลากหลายไลท์คือสมูทตี้น้ำแข็งเกล็ดละเอียดชื่นมากสั่งอาหารง่ายๆผ่าน
ตัก และ ฝรั่ง บาร์ ไฮ สด สั่ง
คิว อาร์ Code สี่สิบ
กว่า
รายการหุ่นยนต์น้องโชคดีและน้องเฮงๆช่วยเสิร์ฟซัมเสิร์ฟเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์เว้นเสาร์อาทิตย์และนักขัตเฟ่ที่ทานได้ไม่อั้นสองชั่วโมงราคาเพียง
มี ติ่ม ยก เป็นบุฟ ราคา
สองเจ็ดหก เน็ตรวมน้ำ refill เรียบเช็คสาขาอื่นๆได้ที่นี่เปิดทุกวัน
ร้อย นี่
สิบโมงครึ่งถึงตีสองรีบลองด่วน
สอง
let's go.